ครับสวัสดีนะครับผมฮะอยู่กับผม StrikerGamer นะครับผมนะเกมที่คุณรับชมตอนนี้ก็คือเกม Kamen Rider Climax All Time นะครับผมฮะผมจะมาเล่นมาอีกรอบเนื่องจากผมนั้นยังยังติดค้างกับ โหมด Arcade นะครับผม มาจัดกันเลย
スーパーヒーローズもアーケードモード、スーパーアーケードモード。
และผมจำได้ว่าตัวละครที่ผมเล่นก่อนหน้านี้ก็คือ Masked Rider Decade มาผมจะเล่นให้จบ
通りすがりの仮面ライダー
นายที่ผมใช้ก็ Complete Form โอ้โห เฮ้ย ฮิบิกิกับลูกน้องไอ้ พระเอกรองอันนี้มั้ง มาเปิดก่อนได้เปรียบอ้าวเฮ้ย Rider Kick
まあこんなもんか。
ประชิด เฮ้ย ไม่ถึงไม่ถึง นี่ไง
まだまだ。
เอ้ยส่วนทำไม อืมซับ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  โดน
後悔させてやるぜ。
ล่าสุดนี่ร่าง Complete Form ในเวอร์ชันเอ่อของปัจจุบันนะ หัวโคตรสูงมีผ้าคลุมแล้วก็แปะการ์ดด้วย ผมนี่ยังอุทานว่านี่มันอะไรครับเนี่ย
まあこんなもんか。
แค่ร่างนี้ก็พอเท่พอสมควรแล้ว ว่าพี่ดีเคทในเวอร์ชันนี้มันจะสะสมได้แค่ไรเดอร์เฮเซยุคแรกเท่านั้นตั้งแต่คุกะถึงคิบะเลย อุ๊ยว้าว ประชิดเออโอ้เฮ้ยมันสะท้อนมันสะท้อน ไปไหนไปไหน นี่แน่ นี่นี่นี่เตะ นี่นี่นี่
まあこんなもんか。
ชาร์จ โดน ถึงตัว Rider Kick บอก ตายไหม อ้าวไม่น็อก จัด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  เรียบร้อย perfect จริงๆก็จะใช้ ไรเดอร์ทุกตัวนะแต่ว่ามันแปลงแปลงร่างได้แค่ ตัวไหนตัวนั้นอย่างเช่นคูกะผมก็เล่นคูกะเลย เสียที่เลือกเอา Complete Form มาเพราะว่ามันโหดเดี๋ยวชาร์จก่อน อีหง อันนี้เป็นหนึ่งตัวละครในภาครุคินะ ชาร์จ เตะเตะ แปลงร่าง Complete Form คอมโบต่อนี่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 
甘いぜ。
นี่เป็นแค่เกมนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาผมทำร้ายผู้หญิง
これで終わりにしてやるぜ。後悔させてやるぜ。
โดน ดีดีเค เรียงตัวเลยฮะตั้งแต่ คุกะถึงคิบะ
まあこんなもんか。
โอ้ perfect ด้วยนะ perfect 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 มาต่อ
まあこんなもんか。
อืมเปิดก่อนได้เปรียบช้า ซ้ำซ้ำชาร์จชาร์จกด select นะ ถ้าเป็นในในเวอร์ชัน พี เอส พี มันมีเวอร์ชันของเอ่อเครื่องอะไรนะ
まだまだ。
Nintendo Wii มั้ง โอ้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียกเป็ดเรียกเป็ด นี่ตั้งการ์ดได้ โดนอ้าวโดนหน่อย โดน
まだまだ。
Rider Kick ที่เขาให้ เอ๊ะมา มาหมัดต่อหมัด หมัดกับตีน ซ้าย ล่าง ล่าง เอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
後悔させてやるぜ。
อันนี้ผมเล่นในเอ่อโปรแกรม พี พี เอส พี พี นะครับ ลืมบอกไป ก็คือโปรแกรม P พี เอส พี นี่แหละ เพราะงบประมาณผมมีแค่นี้แหละ
まあこんなもんか。
ขี้เกียจซื้อ บอกไว้ก่อนนะผมไม่ค่อยได้แตะคอมมาตั้งปีนึงเต็มๆเลยนะ
世界を救ってみせる。
แตะได้แค่มือถืออย่างเดียว อันนี้ก็เป็นโทรศัพท์เครื่องใหม่ เฮ้ย นี่มัน เมกาเดนโอนี่ว่ะ ตัวร้ายตัวร้าย มาเปิดก่อน เอาทำไมโต ซ้ำซ้ำ สับสับแรก โอ้โหเต็มแม็ก เออ โหให้ตายเลย ตายเลย <laughs> ยี่สิบแปดฮิต เพราะว่ามันจะมีอยู่ไรเดอร์อยู่สองตัวก็คือเดนโอกับดับเบิลมั้ง โจมตีหลายฮิตเลยแหละ เฮ้ยเดลเนอร์
甘いぜ。
อากาศเอ้ยหลบได้โอ้ยโดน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 นิดนึงโดนนิดนึงโดนนิดนึง
まあこんなもんか。
โอ้ยโดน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  โดน เฮ้ยเดนเนอร์เดนเนอร์อีกแล้ว ใครอย่าเลือกไฟจังเลยนี่จับ ยิง Complete Form โอ้โหโอ้โห เฮ้ยโหดนะเนี่ย Rider Kick เอาไม่โดน Rider Kick โดนเต็มตีน มาว่ามา เฮ้ยโดนฟันก่อนเอ้ยเกือบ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  จังง้างช้าครับ อันนี้เป็นเดดโอตัวปลอมนะ ไม่ใช่ตัวจริง หน้าตามันก็จะเหมือนพี่พี่โมทารอสเนาะ
まあこんなもんか。
น็อกเอาท์เรียบร้อย
負けるわけにはいかん。
เอาล่ะผมจะตั้งใจได้ให้จบนะไอคลิปที่ผมเฮ้ย ดี เอ็น ชี้หายละ คู่ปรับเลยนี่ว่าเนี่ยคู่ปรับของดีเคเลยเนี่ย มากับแบ็คด้วย มาสายยิงด้วยนะ นี่ยิงก่อนเลยชอบยิงใช่ไหม นี่เอาเปิดก่อนเหรอฮะ เปิดก่อนเหรอ Complete Form ฟันฟันฟัน ไปนู่นเลย อ่าเฮ้ยต้องต้องกันได้ มันจะยิงทำไมวะ โดน Rider Kick ภาพ <laughs> อ่า พี่แกจะลีลานิดนึงนะ ถ้าเป็นอีกภาคหนึ่งนะภาคของโฟเซ่เนี่ยพี่แกจะลีลาเยอะกว่านี้อีกว่าง่ายๆคือกด cancel ไม่ได้เลยแต่ภาคนี้ cancel ได้ฮะ อันนี้น่าจะเป็นซีรีส์สุดท้ายของเอ่อเกมต่อสู้เกมนี้เป็นภาคสุดท้ายด้วยที่เหลือก็จะไปลงให้กับ PlayStation สามแล้ว ข้อมูลก็ประมาณนี้มั้ง เฮ้ยโอ้ยแม่งเปิดก่อนเกือบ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  Complete Form โอ้โห เฮ้ยสองต่อหนึ่งไม่แฟร์นะเว้ยเอ้ย สับรัวๆจนกว่าใครใครแม็กไทม์จะขึ้น โดนเถอะ เอ้าตั้งการอีกงั้นเจอนี่ ไรเดอร์ ทีบ แต่ก็ไม่ตายครับผม มาจัดหนัก เออ น็อกเลยเรียบร้อยครับ ดูซิว่า boss fight ผมจะได้สู้กับใคร อ้าวเฮ้ยโอ๊ตนี่ว่ะอันนี้อันนี้เฮเซเฟสสองนะ พระผงพังพระพระพระพงพังบูลลี่พี่แกซะงั้น เอออ่านั่นน่ะมีส่วนมีส่วน ยิงก่อน ฟันฟัน นี่โดนโดน นี่ตั้งการ์ดได้เว้ย คอมพิกฟอร์ม โดนนิดหน่อยที่โอ๊ตอ่ะไม่เป็นไรเลย เอา เอาเฮ้ยเฮ้ยร่างม่วง หืม หุยน่ากลัวนะเนี่ย สับรัวๆ โอ้ยส่วนนี้ส่วนนี้ ชอบสวนจังเลยนะเอาเอานี่ไปไรเดอร์ที บอบ โอ้โหร่างม่วงนี่ถือว่าอันตรายจริงๆนะเนี่ยไมเดอร์โอ๊ตเนี่ย เพราะเป็นร่างที่คุมสติไม่ได้ซะด้วยเอาแหลก เฟรมตกโทษทีนะฮะ เอออันไหนเอาแกโอ้โหกระโดดพร้อมกันด้วยบินได้ด้วยโอ้โหมาครบจริงๆอันตรายเนี่ย ของพลิกฟอร์ม เปิดโอ้ยจะเอ้ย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  นั่นนั่นนั่นจะจะเล่นเหรอจะเล่นเหรอ อ๋อตั้งการได้อีก สวนกลับดิเออเอาไงเอาไง ไรเดอร์โอ๊ตอ้าวไม่โดน มันบินอีกแล้วบินอีกแล้ว อุ้ยไม่โดนมันบินอีกแล้ว ชาร์จเหรอชาร์จเหรอ นี่เพราะ combo พี่แกมันโหดมากเลยนะ มาใครอยู่ใครจะไป เอาไม่ถึง ชอบบินเข้ามาหาใช่ไหมงั้นเจอนี่ เดี๋ยวถึงตัวก่อน แน่อีกแล้ว งั้นเอางั้นนี่ไปเด็กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หยุดบินทีเถอะรำคาญ โดนเถอะ เอานี่ไป กด L แล้วก็ O นะครับถ้า ถ้าใช้ท่านี้ได้ มันมันขึ้นอยู่กับว่าไรเดอร์ตัวไหนมันสามารถทำได้ก็ใช้ได้เลย โอ้มันมันมันบินหนีอ่ะเสียเวลาจริงๆเนี่ย นี่นี่ น็อกสักทีเถอะ โอ้อึดเหลือเกิน บอกไว้ก่อนละอ้วนร่างม่วงนี่อันตรายนะครับท่านผู้ชม อ่าพระรองในซีรีส์ Mask Rider Fourze รู้จักเลยฮะ มาจัดมาสิครับ ฉายา ลูกัง ชาร์จ อีอย่าอย่าอย่า Complete Form เอ้ยโอ้กันได้แก เอาแปลงร่างเหรอแปลงร่างเหรอแปลงร่างเหรอ โดนนี่หน่อย ทำตัวด้วย ตอนนี้คิดประมาณสิบสามนาทีละผมว่าไฟเยอะแน่ๆเลย เดี๋ยวค่อยไปบีบอัดเอา ตูม ไรเดอร์ที่จะทำลายทุกสิ่ง และเชื่อมโยงทุกอย่างประมาณนี้มั้ง มาเปิดก่อนได้เปรียบ โอ้กันได้เหรอมันเอ้ยมันกันได้วะ นี่ เอากาแตก อุ้ยเฮ้ยมันแคนเซิล เอาเฮ้ยโดน เพื่อ คำถามคือเพื่ออ๋อเข้าใจแล้วมันตัดกำลัง อึดอึดอึด เกิดใช่ไหมงั้นโดนนี่ เอาเอาอีกแล้ว ผล ไม่มี damage ฮะแค่ตัดกำลังทำให้เอพลังเกจของไรเดอร์ตรงข้างล่าง มุมซ้ายของผมอะหายไปครึ่งนึงไง น่ะแปลงร่างอย่างเงี้ย เอาโดนอย่างเงี้ยโอ้โหเนี่ยตัดกำลังอย่างเงี้ย น่ะ โหหลังๆนี่แบบว่าพอไปแบบนี้ ก็โคตรยากจริงๆ Rider Kick เรียบร้อย เพราะว่า boss fight น่าจะเป็นไอตัวนั้นแน่ๆเลย เพราะว่าเป็นคู่ปรับของแกได้ไงใช่จริงๆด้วยนี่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  ต้องรักษาระยะแล้วก็ระวังตัวด้วยไอเนี่ยมันมันโหดมาก จะกล้าเข้าใกล้กับฉันอย่างนี้เลยเหรอ มาจัดให้ Complete Form อ่า cancel ละ cancel ละ ฟันอะไรอ่ะ โหบอกจริงนะโคตรอึดอ่ะ เดี๋ยวปืน อ้าวเฮ้ยเฮ้ยมันบูทมันบูท รอไปก่อนแล้วผมจะไม่มีวันยอมแพ้โดนตีนครับ เฮ้ย cancel cancel
これで終わりにしてやるぜ。
อ้าวโดนครับเข้าใกล้
後悔させてやるぜ。
เข้าใกล้ไม่รู้เรื่อง Rider Kick เฮือก แต่ก็มันแต่มันก็ยังไม่ตายนะเพราะว่าระดับบอสอะแม่งโคตรอึด
まあこんなもんか。
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีแถมอีก
後悔させてやるぜ。
เอาไปอีกเออเออ อึดเหรอเดี๋ยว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 
甘いぜ。
cancel ก่อน cancel ก่อน อ่าตั้งการ์ดไม่ได้ด้วย
こんなもんか。
เย่นก ยกสอง จะเข้าใกล้อีกแล้ว ดีนะที่อัปเกรด buff ดีเคทมาแบบให้อึดที่สุด อึดแค่ระดับขั้นสามนะ ไม่ถึงสุดหรอก complete form เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาถึงก็เปิดก่อนเนี่ย มันเขาเปิดซิอ่า cancel อีก
まあこんなもんか。行くぜ。
เฮ้ยอย่า อย่าวิ่งสิวะ อ้าวโดน เออโดนตีนเต็มเต็ม มาแจกมาแจกแจกส้นตีนเหมือนเดิม อือนี่นี่นี่ ชาร์จชาร์จชาร์จ อะไรแกอะไรแก มา
これで終わりにしてやるぜ。
อย่าเข้าใกล้อ่ะป้องกันนะแกป้องกันนะแก ชาร์จ จะเข้าใกล้เลี้ยงหนาวเฮ้ย เฮ้ยมันบูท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  เห็นพอดี ถึงตัวเสร็จ
後悔させてやるぜ。
จะตายไม่ตายก็ไม่รู้เนอะ Rider Kick วิธีกดฮะกดสี่เหลี่ยมกับ X เพื่อจะทำให้ตาย ถ้าเป็นภาคโฟซี่น่าจะกดปุ่มอะไรนะจำไม่ได้ น่าจะปุ่ม O มั้งเอายังไม่ตายอีก งั้นเจอนี่ เรียบร้อยครับ สงบเลย
世界を救ってみせる。
โอเคนี่คือ boss fight นะฮะจบแล้ว เอาละครับสำหรับ part นี้ก็เอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็จบมีเออสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรนะเพราะว่าผมมาสานต่อจากที่ผมเคยเล่นค้างเอาไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะฮะ ก็เข้าไปเข้าไปดูเลยก็คือ ชื่อตอนที่มีชื่อว่ามันเป็นความผิดของแกดีเคดเล่นได้ครึ่งด่านนั่นแหละครับผมเล่นได้แค่ครึ่งด่านจริงๆ รอบนี้ผมเล่นจนจบละ มันมีตอนนี้ตอนฉาก end credit มันจะมีอ่ามินิเกมให้เล่นนะคือให้เรากดปุ่มอะไรก็ได้ฮะดันให้ไอตัวแพนทอมนั้นไปไกลๆครับผมอะ อันนี้ผมรู้จักนะนี่คือ Kamen Rider Wizard Heisei Rider Phase สองต่อเนื่องจาก เอ่อโฟซี่มั้งอ่า คนต่อมาก็ไกมุ ไกมุแล้วก็ได ไดแล้วก็เอ่อโกส โกสแล้วก็เอ็กเซด บิลแล้วก็คนสุดท้ายอะ ที โอ ส่วนยุคเรวะก็คือ Zero One ตอนนี้ภาคล่าสุดใน ในในซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ยุคเรวะก็คือภาคเซเบอร์นั่นเองซึ่ง ผมยังไม่ได้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเลาะหาดูในเว็บไซต์เอา ส่วน Zero One ผมก็ดูแบบเกือบครบทุกตอนแล้ว เอาละเพื่อไม่ให้เสียเวลาผมจะข้ามแล้วก็จบ part เพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมอาจจะลงคลิป Resident Evil สาม ต่อนะ แต่ผมต้องไปเอ่อ ไปไลฟ์สดใน Facebook ก่อน แล้วก็เอาคลิปจาก Facebook อะมาลงในช่อง YouTube แทน เพราะปกติผมจะไลฟ์สดใน YouTube ใช่ไหมแต่ว่าผมไม่ทำดีกว่าวะ อัปโหลดแทนแล้วกัน เอาละงั้นก็บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวขอมันนิดนึง ไปดิไปดิแพนทอมเอ๋ยไปเถอะไปเถอะ เมื่อยละ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย